มาค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ลืม <laughs> ผัดพริกหมูค่ะ ผัดพริกหมู วันนี้ มีอะไรมากเนาะของออน ใส่รสดี น้ำมันหอยหน่อยนึง เพราะว่าน้ำพริกเขามันอยู่แล้ว ใส่น้ำปลา นิดหน่อยค่ะ น้ำมะนาวก็สำเร็จนะคะ นี่ นี่เลยจ้า ออนจะเอาพริกสำเร็จเนาะ นี่ ไม่ได้โฆษณานะ เห็นไหม ยี่ห้อเนี้ย อร่อยมาก ออนจะใช้ตัวนี้อร่อย กินกับผักอร่อยมาก เรามาชิมกัน ว่าพอดีหรือยัง ตัดน้ำตาลหน่อยนึง อร่อยเลย แล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่าน้ำพริกเขาเค็มอยู่แล้วเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้า ปิดไฟได้ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ นี่ ง่ายๆค่ะ ซื้อน้ำพริกสำเร็จมาผัดเลย เราไม่ต้องไปตำ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ มานะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ขวดก่อน บรรจุแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมอ่ะ ใส่ขวด นี่น้ำพริกยี่ห้อนี้นะคะ อร่อยค่ะ นี่น้ำพริกหมูของเราสำเร็จเรียบร้อย ได้ ขวดนี้ออนกินไปมั่งแล้ว แต่ถ้าผัดจริงๆคือ ขวดหนึ่งกำลังพอดีหมู เนื้อหมู100 กรัมพอดีค่ะ เสร็จแล้ว ง่ายๆ สไตล์ออนเอง น้ำพริกหมูยี่ห้อนี้ อร่อยสุดๆ นี่ เราก็มาผัดข้าวน้ำพริกหมู อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ